ดูแล้วก็ชวนฝันตลอดเวลา กินจิกหมอนตลอดเวลา
อ้อนเหรอ
โอ้โหเตินเหลือเกินนะ อือหือ
มานอนผ้าขนหนูพี่เคนจิ
อื้อหือ
กอดแขนหน่อยดิกอดแขนได้ปะกอดแขนไหม
โอ้โห โอ้โห
กอดแขนหน่อย
กัดรถแข็งเนี่ย
แล้วหลับแล้วเหรอ
อ๋อเขาแข็งรู้
เมียวเมียว ไม่หรอ
โอ้โห
รอจุจุ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจิกจิกจิกเอ๊ะจิก จิกเกาอะ นอนนะ ไม่กวนละ
เนี่ยเนี่ยดูรถเขาวิ่งวิ่งแข่งเอาหายไปเลย ไปดูนะเออ
ตาโตทำไมเนี่ย ทำไมวันนี้ไม่สวยเลย
อืมอืมนั่นนั่นอืม
ง่วงนอนคนง่วงนอนอยู่เนาะ อืม เต็มเร็ว นอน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 ไป ตาโตอีกแยะ
อ้าวโอเคคุณผู้ชมครับเรามีลูกค้าไหมวันนี้ ไม่มีนะ
นอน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 
โอ้โหนี่เป็นไวรัล
โอ้
นะครับบอกว่าอยากให้
นอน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 
อะไรเงี้ย